สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวอีกแล้วเนาะวันนี้น้องไข่ดาวมากันที่เว็บนี้เลย Luckyniki นะคะ ผู้หญิงผมชมพูคนนี้นะคะจำง่ายนิดเดียวเนาะ <laughs> จำง่ายนิดเดียวด้วยนะ โอเคค่ะหากใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยเนอะเดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวจะพาผู้ชมไปเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวเข้ามาในเกมนี้เลย Lion Go เนาะ อันนี้มันจะมีให้เลือกด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยสลับกันไปนะคะว่าจะเอาแบบไหนนะ น้องไข่ดาวก็ไม่รู้นะคะงั้นเอาม่วงก่อนนะช่วงนี้ม่วงมาแรงนะคะ วันนี้ทุน 2,900 นะคะ เดี๋ยวน้องไข่ดาวจะ bet ไปที่50 บาทเลยละกันค่ะทุกคนมา ไปกันโลด เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์โอมมะลิกึกกึก โอมอย่างวะ scatter นี่ว่าจะมาไวนะ โอ้ mega 50 ล้านเลยนะว่าไป เอ้ย50 ล้านอะไรอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> 50 ล้านอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นแบบตัวนี้นะ50,000โอ้ เห็นไหม เลยจุดไปแบบ โอ้โหทำไมใจปั้มจัง50 ล้านอะ โอ้2,900เราตอนนี้ขึ้นมาเป็น2,100นี่สิงโตเรา เป็นวายนะ นี่20ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองบ้างได้ไหม นี่ทุกคนมา ลองเป็นสีเหลืองดูเนาะ นี่ เกือบ 3,000 นะคะทุกคนตอนนี้เหลือ 11อะไรเนี่ย โอ้วายมาอย่างเยอะได้50น้องไข่ดาวเบ็ดเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีท่าทีเลยเหรอลูกมา มันต้องลองใช้สูตรดูค่ะทุกคน อ้าว สูตรหยุดเราไม่หยุดเลยนะ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย หรือว่าเราเบ็ดน้อยไป มา จัดหนัก 80 บาทเลยนะคะทุกคน ไปให้สุดนะ แต่ว่าเราจะไม่หยุดที่มาม่านะคะทุกคน ยังไม่มีบิ๊กวงบิ๊กวินอะไรกับเขาเลยนะเนี่ย นอนทำงานหน่อย scatter คือให้ลุ้นรอบเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลย ไปทุกคนลองเปลี่ยนไปที่ อันนี้ เฮ้ย โอ้มาเลยกึกกึก โอ้มาเลยกึกกึก โอ้ยอะไรเนี่ย ร้องไห้อีกแล้วเจ้าแม่ลงเกลือกลับมาแล้วนะเนี่ย เสียใจ คนอื่นเขาเล่นได้นะเกมเนี้ยน้องไข่ดาวมาดูอ่ะไปดูเขามาทุกคน20 บาทได้ไหม ไม่ได้แล้วอ่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะหากใครชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ